สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Weekly ซี ทรี ในตอนนี้ภาคภูมิใจแทนคนไทยและเด็กไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าซีมาร่วมงานแถลงข่าว แมตช์หยุดโลกของวงการหุ่นยนต์ก็ว่าได้ค่ะ งานนี้มีชื่อว่า World RoboCup สองพันสิบสาม และจะมีทีมของเด็กไทยที่ไปแข่งระดับโลกถึง สอง ทีมด้วยกันค่ะ RoboCup คือการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติที่ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ เป็นการส่งเสริมการวิจัยการพัฒนาหุ่นยนต์ ให้ดึงดูดความสนใจคนทั่วไปค่ะ โจทย์การแข่งขันเลยใช้กีฬาฟุตบอลที่เป็นที่ชื่นชอบของทั้งโลก โดยวางเป้าหมายเอาไว้ว่าต่อไปเรามีทีมหุ่นยนต์ที่แข่งกับมนุษย์ภายใต้กฎกติกาของฟีฟ่าให้ได้ภายในคริสต์ศักราช สองพันห้าสิบ ค่ะ เด็กไทยเองก็มีความสามารถคว้าถ้วยแชมป์มาครองได้หลายสมัยแล้วค่ะ นับตั้งแต่มีการแข่งขันมา ปีนี้ทีมที่มีชื่อว่าหนุมาน KMUTT แชมป์หุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เตะฟุตบอลประเทศไทย คว้าตั๋วเป็นตัวแทนไปแข่งขัน World RoboCup สองพันสิบสาม ที่เมืองไอนด์โฮเฟนประเทศเนเธอร์แลนด์ การแข่งขันแบ่งเป็นไซส์หุ่นยนต์ค่ะ มีขนาดเล็กขนาดกลางและหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์แบ่งเป็นสองทีม ฟาดแข้งแข่งกันใครทำประตูได้มากสุดเป็นฝ่ายชนะ เหมือนแข่งฟุตบอลกันจริงๆ แต่ใช้ผู้เล่นน้อยกว่าแข่งฟุตบอลค่ะ การพัฒนาหุ่นยนต์ให้เคลื่อนไหวได้เหมือนมนุษย์ย่อมต้องใช้ความรู้หลายแขนงผนวกเข้าด้วยกัน ทั้งเครื่องยนต์กลไกและปัญญาประดิษฐ์ที่ทำให้หุ่นยนต์คิดได้เอง การวิเคราะห์คู่แข่งด้วย รวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเมื่อหุ่นยนต์ไม่สามารถทำงานตามที่โปรแกรมเอาไว้ การแข่งรายการนี้ไม่ได้แข่งแบบเอาเป็นเอาตายต้องชนะนะคะ เพราะเขาไม่มีเงินรางวัล แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมายิ่งกว่าคุ้ม นั่นคือความรู้ประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนระหว่างคู่แข่งขัน จากการประชุมวิชาการหลังการแข่งขันจบ สิ่งเหล่านี้สามารถนำมาต่อยอดใช้พัฒนาวงการหุ่นยนต์ของประเทศไทย ให้พัฒนาทัดเทียมนานาประเทศได้ เหลือโจทย์อยู่อย่างเดียวว่าถ้าเขาทำออกมาต้องให้คนไทยด้วยกันร่วมสนับสนุนค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้น ซี ทรี ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ กสทช.กำหนดราคากลางค่าบริการ สามจี ถูกกว่าเดิม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนังสือพิมพ์ Daily New เปิดตัว Daily New Flash เชื่อมโยงข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์เข้ากับคลิปวิดีโอ เพียงแค่ยกมือถือขึ้นมาส่องที่สัญลักษณ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเผยแว่นตา Google Glass ส่งผลให้ผู้ใช้เสียสมาธิและรบกวนสายตา จนทำให้มองไม่เห็นสิ่งที่ควรเห็นเวลาใส่แว่น Microsoft จับมือสถาบันการศึกษาภาครัฐและเอกชนผลักดันคลาวด์เพื่อการศึกษาโดยมี Office สามหกห้า ในการนำร่อง สี่สองสอง อาร์ ตัวนี้หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นหุ่นยนต์แม่บ้านค่ะ สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะที่กำลังดูอยู่ทุกคนไม่ต้องคาดหวังมากแค่ขอให้ทุกคนคอยเชียร์คอยให้กำลังใจน้องๆในแมตช์นี้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ